สวัสดีอาจารย์ที่เคารพแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับการปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อลดความสูญเปล่า และเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตของสายการผลิตเกมกระดานค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราได้ดูคลิปที่ สิบสาม ของอาจารย์นะคะ เราได้พบปัญหาดังนี้ค่ะ ปัญหาที่เราพบนะคะก็คือ หนึ่ง คาดการณ์ว่ามีต้นทุนแรงงานที่สูง เนื่องจากว่ามีการทำงานที่ใช้แรงงานที่เกินกว่าความจำเป็นค่ะ สอง การวางระบบการผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ เนื่องจากการใช้งานระบบสายพานอัตโนมัติ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ในกระบวนการประกอบนี้นะคะ สาม พื้นที่ในการทำงานไม่เรียบร้อยค่ะ เนื่องจากว่ามีการวางของที่ไม่เป็นระเบียบค่ะ สี่ การหยิบส่วนประกอบชิ้นงานไม่เป็นระบบค่ะ เนื่องจากว่าแรงงานเนี่ยจะต้องหยิบชิ้นส่วนงานในท่าทางที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะทำให้เกิดความเมื่อยล้าค่ะ ต่อไปนะคะ คือเทคนิคในการวิเคราะห์ปัญหาของกระบวนการผลิตค่ะ มี สาม วิธีดังนี้นะคะ หนึ่ง ผังการไหล สอง แผนภูมิกระบวนการไหล และ สาม การศึกษาเวลาค่ะ ต่อไปเป็นเทคนิคในการปรับปรุงกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งจะใช้สาม สามเทคนิคดังนี้ค่ะ หนึ่ง เทคนิคกระบวนการแก้ปัญหา สอง เทคนิคการปรับปรุงการทำงานนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า อี ซี อาร์ เอส ค่ะ สาม หลักเศรษฐศาสตร์การเคลื่อนไหวค่ะ วิเคราะห์ปัญหากระบวนการผลิตนะคะ ว-วิธีดำเนินงานวิจัยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ศึกษากิจกรรมการทำงานของแรงงานค่ะ ซึ่งกระบวนการทำงานของแรงงานในการประกอบชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะคะ จะผ่านระบบสายพานอัตโนมัติ โดยผ่านแรงงานทั้งหมด สิบแปด คน ซึ่งจะมี สิบห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ก็คือตั้งแต่ขั้นตอนการหยิบถาดของชิ้นงานนะคะ การใส่ part ต่างๆ รวมไปถึงการนำชิ้นงานบรรจุใส่ลงกล่องค่ะ ซึ่งรวมแล้วเราจะใช้จำนวนแรงงานทั้งหมด สิบแปด คนค่ะ นี่คือ flow diagram ของกิจกรรมการกระบวนการผลิตก่อนที่จะปรับปรุงงานค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีคนที่หยิบถาดต่างๆนะคะ แล้วก็มีคนที่คอยจัดใส่ชิ้นส่วนประกอบต่างๆ จนชิ้นงานเนี่ยค่ะ ผ่านเครื่องห่อพลาสติกนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปยังคนบรรจุค่ะ
ต่อมาเป็นกระบวนการประกอบบอร์ดเกมก่อนปรับปรุงนะคะ อันนี้เป็น flow process chart ที่ศึกษาการทำงานเวลากับระยะทางของการประกอบชิ้นงานในแต่ละคนงานนะคะ ซึ่งจะมี สิบหก ขั้นตอนดังนี้ จากนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าการทำงานมี สิบหก ขั้นตอน การขนส่งมี สิบห้า การล่าช้าไม่มี คือคนงานสามารถทำงานได้ต่อเนื่องเลย การตรวจสอบมี หนึ่ง การจัดเก็บไม่มี เวลาที่ใช้รวมทั้งหมดมี เจ็ดสิบห้า วินาที รวมกับระยะทาง สิบสอง เมตร ส่วนวิธีการดำเนินงานวิจัยที่สองก็จะเป็นการศึกษาหาเวลามาตรฐานในการทำงานก่อนปรับปรุงนะคะ ซึ่งในสายการของเราก็จะมีคนงานมี สิบแปด คน และมี observe time เท่ากับ เจ็ดสิบห้า วินาที อันนี้เป็นการประเมินประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานโดยใช้วิธี Westinghouse นะคะ มี Skill Effort Condition Consistency และอัตราเร็วของงาน ซึ่งทำให้เราสามารถหาเวลาปกติในการทำงานก่อนปรับปรุงนี้ได้เท่ากับ เก้าสิบสี่จุดห้า วินาที ส่วนค่าเผื่อในการทำงานต่างๆ เราแบ่งมาเป็น สาม อัน ซึ่งมีค่าเผื่อคงที่ ค่าเผื่อแปรผัน และค่าเผื่อพิเศษ ซึ่งรวมทั้งหมดเท่ากับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเราสามารถคำนวณหาเวลามาตรฐานได้โดยเอาเวลาปกติมาคิดรวมกับค่าเผื่อต่างๆ ซึ่งเวลามาตรฐานที่ควรจะเป็นของแรงงานในกระบวนการผลิตก่อนปรับปรุงนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดยี่สิบเก้า วินาที ประมาณ สอง นาทีนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ จะเป็นการปรับปรุงกระบวนการผลิตค่ะ เราการปรับปรุงการการปรับปรุงงานนั้นนะคะ เราจะใช้เทคนิค อี ซี อาร์ เอส ค่ะ โดยมีการกำจัด การรวมกัน การสลับขั้นตอน และการทำให้ง่ายขึ้นค่ะ โดยการกำจัดนั้นนะคะ เราจะขจัดคนงานที่ไม่จำเป็นออก โดยตัดแรงงานที่ประกอบชิ้นส่วนดังนี้นะคะ ถาดรองชิ้นงานค่ะ ไพ่เกมสอง ไพ่เกมสาม ถุงใส่หมากเกม หมากสีดำ กระดานเกมสอง กระดาษเกมสาม ฝากล่อง ซีลพลาสติก คนติดสติกเกอร์จำนวนสองคน และคนตรวจสอบชิ้นงานค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ จะเป็นการรวมงาน การรวมกันนะคะ ก็คือเราจะนำกระบวนการที่ได้ตัดคนออกไป มารวมงานให้กับคนที่ทำที่ยังเหลืออยู่ค่ะ และงานที่เหลืออยู่นั้นก็คือกล่องใส่ส่วนประกอบชิ้นงาน ไพ่เกมหนึ่ง ถุงสีดำ กระดาษเกมหนึ่ง คู่มือเกม และคนติดสติกเกอร์ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ จะเป็นหลังจากการนำกระบวนการที่เหลือมารวมกันแล้ว เราก็จะจัดการใหม่ได้ดังนี้ค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ จะรับผิดชอบการใส่ถาดรองชิ้นงานกับกล่องใส่ส่วนประกอบชิ้นงานค่ะ คนที่สองนะคะ จะรับผิดชอบในการใส่ไพ่เกมที่หนึ่ง ไพ่เกมที่สอง และไพ่เกมที่สามค่ะ คนที่สามนะคะ จะเป็นการรับผิดชอบการใส่ถุงสีดำ ถุงใส่หมากเกม แล้วก็หมากสีดำค่ะ คนที่สี่นะคะ เขาจะรับผิดชอบในการใส่กระดาษเกมหนึ่ง กระดาษเกมสอง กระดาษเกมที่สามค่ะ คนที่ห้านะคะ จะรับผิดชอบการใส่คู่มือเกม ฝากล่อง และการซีลพลาสติกค่ะ ส่วนคนที่หกนะคะ จะรับผิดชอบการตรวจสอบการซีลพลาสติกและพร้อมกับติดสติกเกอร์ไปด้วยค่ะ คนที่เจ็ดจะเป็นการบรรจุชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์เข้ากล่องนะคะ และคนที่แปดก็คือคนที่ทำการขนย้ายชิ้นงานเข้าสู่คลังค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำงานให้ง่ายขึ้น นั่นก็คือในขั้นตอนการติดสติกเกอร์นั่นเองค่ะ เราจะใช้เครื่องมือในการติดสติกเกอร์เพื่อทำงานให้ทำงานให้ง่ายขึ้น โดยการใช้เครื่องติดสติกเกอร์รุ่น เอ พี เอฟ หกสิบ ค่ะ และเราก็ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะไม่ต้องคำนึงถึงความสามารถส่วนบุคคลเลยค่ะ จากการที่เราใช้เทคนิค อี ซี อาร์ เอส ในการ ปรับปรุงคนปรับปรุงกระบวนการผลิตแล้วนะคะ ก็คือ เราจะได้เป็น flow diagram ดังนี้เลยนะคะ เราจะ ใน flow diagram นี้นะคะ เราจะเห็นถึงจำนวนคนที่น้อยลงและการและการทำงานที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับกระบวนการประกอบบอร์ดเกมนะครับ หลังปรับปรุงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น flow process flow process chart นะครับ ของกระบวนการหลังปรับปรุงนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ดังนี้นะครับ มีทั้งหมด แปด ขั้นตอนนะครับในในการทำงานใหม่นะครับ อันนี้ก็คือตารางสรุปผังกระบวนการนะครับ ก็คือเหตุการณ์การทำงานครับ ก็จะลดลงทั้งหมด แปด นะครับ การขนส่งนะครับ ก็จะลดลงมา เจ็ด นะครับ แล้วก็การตรวจสอบนะครับ ก็จะไม่ลดลงนะครับ แล้วก็การจัดเก็บนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง นะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ ก็จะลดลงมา สามสิบเจ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็ระยะทางนะครับ ก็จะลดลงมา ห้าจุดสองห้า เมตรนะครับ ต่อไปนะครับ ต้นทุนนะครับ ก็จะมีการใช้เพิ่มต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับ ก็จะมีการเพิ่มอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ก็คือเครื่องติดสติกเกอร์นะครับ เอ พี หกสิบ นะครับ แล้วก็สายพานลูกกลิ้งนะครับ ความยาว หก เมตรนะครับ แล้วก็เพิ่มชั้นวางส่วนประกอบของชิ้นงานตามหลัก Gravity Feed นะครับ ห้า ชิ้น ห้า ชั้นนะครับ ต่อไปนะครับ การศึกษาเวลามาตรฐานการทำงานหลังปรับปรุงนะครับ ก็คือหลังจากการปรับปรุงนะครับ กระบวนการทำงานของแต่ละ คนแรงงานแต่ละคนครับ ผู้ศึกษานะครับ ได้คาดการเวลาในแต่ละงานครับ ตามแรงงานทั้งหมดที่มีอยู่ในกระบวนการผลิตทั้ง แปด คนนะครับ ก็จะได้ค่าจากการสังเกตนะครับ หลังปรับปรุงงานทั้งหมด สามสิบแปด วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับ คือการประเมินประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานนะครับ โดยวิธีการ Westinghouse นะครับ ก็จะมีทั้ง Skill Effort Condition Consistency ซึ่งจะรวมแล้วอัตราเร็วของการทำงานจะเท่ากับบวก ศูนย์จุดสองหก นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาปกตินะครับ หลังการปรับปรุงนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับ คือค่าเผื่อการทำงานของแรงงานหลังการปรับปรุงงานนะครับ ก็คือค่าเผื่อคงที่ ค่าเผื่อแปรผัน ค่าเผื่อพิเศษนะครับ รวมกันแล้วนะครับ ก็จะเหลือทั้งหมดได้ทั้งหมด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ การคำนวณหาเวลามาตรฐานนะครับ เราก็จะเอาค่าของเวลาปกตินะครับ มาคิดกับค่าเผื่อนะครับ ก็จะได้ค่าเวลามาตรฐานในการทำงานนะครับ ที่ควรจะเป็นของแรงงานในกระบวนการผลิตหลังปรับปรุงนะครับ เท่ากับ ห้าสิบหกจุดศูนย์สี่ วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับ หลักเศรษฐศาสตร์การเคลื่อนไหวนะครับ หนึ่งนะครับ ปัญหาในการใช้ระบบสายพานอัตโนมัตินะครับ เนื่องจากไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในกระบวนการประกอบนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้โดยนะครับ การใช้หลักข้อที่แปดนะครับ ก็คือ ควรจัดการทำงานให้มีจังหวะการทำงานที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าการทำงานที่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติร่างผิดจังหวะธรรมชาตินะครับ จะก่อให้เกิดความเมื่อยล้าแก่แรงงานและส่งผลกระทบต่อการประกอบชิ้นงานมากขึ้นนะครับ ใช้เวลามากยิ่งขึ้น ต่อไปนะครับ ข้อที่เก้านะครับ ควรจัดงานให้อยู่ในขอบเขตการทำงานของตาโดยหลีกเลี่ยงการจ้องมอง และถ้าเป็นไปได้ควรให้ใกล้ชิดกันที่สุดเพื่ออยู่ในจุดเดียวกันนะครับ ก็คือการใช้สายพานอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับ ก็ชิ้นงานจะเกิดการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาทำให้แรงงานไม่สามารถมองชิ้นงานไว้ที่จุดเดียวกันได้ตลอดนะครับ อาจซึ่งอาจทำให้เกิดความเมื่อยล้าในการจ้องมองของชิ้นงานที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ อาจก่อให้เกิดความผิดพลาดในการทำงานได้ครับ ต่อไปนะครับ ปัญหาที่สองนะครับที่เจอนะครับ ก็คือปัญหาการจัดพื้นที่ในการทำงาน เนื่องจากสภาพพื้นที่ในการทำงานไม่มีความเป็นระเบียบนะครับ สามารถแก้ไขได้โดยการใช้หลักข้อที่สิบเก้า ข้อที่สิบสี่นะครับ วัสดุและเครื่องมือควรจัดวางในตำแหน่งที่ทำให้ลำดับขั้นของการเคลื่อนไหวดีที่สุดนะครับ เนื่องจากนะครับ การจัดวางวัสดุและเครื่องมืออยู่ในตำแหน่งที่แน่นอนและแม่นยำนะครับ จะทำให้แรงงานนะครับ สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น และมีพื้นที่การทำงาน และความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับ การจัดระเบียบการหยิบชิ้นส่วนของชิ้นงานครับ เนื่องจากแรงงานต้องหยิบส่วนประกอบของชิ้นงานในท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ สามารถแก้ไขได้โดยการใช้หลักข้อที่สิบนะครับ เครื่องมือและวัสดุควรอยู่ในตำแหน่งที่แน่นอนนะครับ เพราะว่าการจัดวางเครื่องมือและวัสดุอยู่ในตำแหน่งที่แน่นอนนะครับ จะทำให้แรงงานเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปข้อที่สิบสองนะครับ คือการใช้หลัก gravity feed นะครับ ในการจ่ายชิ้นงานและวางให้ใกล้ตำแหน่งใช้งานมากที่สุดนะครับ เพราะว่าการใช้หลัก gravity feed นะครับ จะทำให้วัสดุที่ใช้ในการประกอบนะครับ สามารถหยิบได้ง่ายขึ้น ซึ่งแรงงานไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือไปหยิบชิ้นอยู่ที่ไกลขึ้นนะครับต่อไปนะครับ หลักใช้หลักข้อที่สิบสี่นะครับ คือวัสดุและเครื่องมือควรวางไว้ในตำแหน่งที่ทำให้ลำดับขั้นของการเคลื่อนไหวนะครับ ดีที่สุดนะครับ ก็คือการเรียงลำดับขั้นตอนในการประกอบของวัสดุชิ้นงานครับ จะช่วยทำให้การทำงานครับ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ คือการใช้หลักเศรษฐศาสตร์การเคลื่อนไหวนะครับ ในการจะเพิ่มประสิทธิภาพการประกอบชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะครับ โดยได้เวลาในการทำงานนะครับ ลดลงทั้งหมด สามสิบเจ็ด วินาที เหลือเวลา ซึ่งจะเหลือเวลาการทำงานจริงนะครับ สามสิบแปด วินาทีนะครับ แล้วก็สามารถคำนวณประสิทธิภาพได้ดังนี้นะครับ การวิธีที่หนึ่งนะครับ การเพิ่มขึ้นของผลผลิตเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จะได้ว่าเพิ่มมีการเพิ่มขึ้นของผลผลิตนะครับ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ วิธีที่สอง การประหยัดเวลาในการผลิตเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้ว่าสามารถประหยัดเวลาไปได้นะครับ สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปนะครับ ปัญหาที่หนึ่งนะครับ คาดการณ์ว่ามีต้นทุนแรงงานที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะสามารถแก้ไขได้โดยการลดจำนวนแรงงานลงในขั้นตอนที่มีความคล้ายคลึงกัน และรวมขั้นตอนจากแรงงาน สิบแปด คนให้เหลือ แปด คนนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นที่สองครับ คือการวางระบบการผลิตที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนระบบสายพานอัตโนมัติเป็นระบบสายพานลูกกลิ้ง ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพได้ดังนี้นะครับ คือลดระยะเวลาในการผลิต เอ้ย ลดระยะทางในการผลิตนะครับ จาก สิบสอง เมตร เหลือ หกจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ ต่อไปนะครับ คือการเพิ่มขึ้นของผลผลิตนะครับ ได้คิดเป็น เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และการประหยัดเวลาในการผลิตคิดเป็น สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปนะครับ ปัญหาที่สามครับ คือพื้นที่ในการทำงานไม่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากมีการวางของที่ไม่เป็นระเบียบครับ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยการจัดวางวัสดุและเครื่องมือให้อยู่ในตำแหน่งที่แน่นอน ทำให้แรงงานสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น มีพื้นที่การทำงานมากขึ้น แล้วก็มีความความเป็นสะอาดและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายครับ ปัญหาที่สี่คือการหยิบส่วนประกอบของชิ้นงานที่ไม่เป็นระบบนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยการใช้ชั้นวางที่เป็นระบบ Gravity Feed ทำให้แรงงานสามารถหยิบส่วนประกอบชิ้นงานได้ง่ายขึ้น ซึ่งแรงงานไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือไปหยิบชิ้นส่วนที่อยู่ไกลตัวได้นะครับ แล้วก็ช่วยลดความเมื่อยล้าของแรงงานได้นะครับ ก็จากนี้ครับก็พวกผมก็จบการนำเสนอการ present เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ